สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้ที่ 31 ธันวาคมเนาะก็อะไรที่มันไม่ดีในปีที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปนะคะ ปีหน้าปีใหม่ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิว ID เกม Free Fire ของจัดนะคะว่าใน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราหมดไปเท่าไหร่นะคะ กับของใน Free Fire กันนะคะ แล้วก็มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่ามีชุดไหนหรือว่าไอเทมชิ้นไหนที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจัดมีกล่องอันหนึงทุกคนจะเอามาให้ทุกคนดูนี่เอามาดูพร้อมๆกันเลย นี่ รู้ไหมว่าคืออะไร ในกล่องนี้นะคะ ก็เป็นกล่องที่ทางฟรีฟายนะส่งมาให้จัดเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าของในกล่องนี้นะคะ มีอะไรอยู่ข้างในนะ เปิดมานะคะ อันนี้เป็นอุ้ยน่าจะเป็นเสื้อว่ะทุกคนเป็นเสื้อเดี๋ยวลองแกะดูก่อนไหมอันนี้นะคะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะฟรีฟายนั่นเองนะเดี๋ยวขอลองใส่ให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้คือจัดใส่แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ด้านหน้าเนาะอันนี้ด้านหลังนะคะ เป็น New Age แบบนี้ไปเลยนะเสื้อน่ารักมากทุกคน แล้วก็ของอย่างอื่นนะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้หมวก Free Fire New Age น่ารักปะอ่ะได้ปะ และในนี้นะคะยังมีผ้าปิดปากด้วยนะ มี wristband นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตา อันนี้คือหมดบอแบะแล้วนะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวขอลองแกะ wristband ขึ้นมาใส่ก่อน อันนี้นะคะเป็น wristband Free Fire เนาะ น่าจะเป็นแบบ Free Fire New Age นะคะไหน กล้องไม่โฟกัสนี้ แบบนี้เลย ด้านในก็จะเป็นแบบ New Age แบบนี้นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบ Free Fire น่ารัก น่ารักปะและนี่เป็นผ้าปิดปากนะคะ ยังไงช่วงนี้นะคะ ก็ยังต้องเฝ้าระวังโควิด แล้วก็ต้องดูแลตัวเองกันอยู่นะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดปากกันด้วยนะคะ
Okay.
ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยเขาก็ให้ผ้าปิดปากมาด้วย ผ้าปิดปากเนี่ยด้านนอกจะเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านใน จะเป็นแบบนี้ ก็ได้นะ มันได้นะทุกคน สวยอยู่ อ่ะแล้วอันนี้เป็นตุ๊กตานะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ในเกมฟรีฟายนั่นเองก็คือน้องเยตินะ เดี๋ยวจะแกะเลยแล้วก็ แกะนี่ แกะออกมาเลยนะคะ น่ารักตะมูตะมิตะแปะเป็ดมากสำหรับตุ๊กตาตัวนี้เนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้กล่อง New Age Box แบบนี้นะคะ เหมือนที่จัดรีวิวไปให้ดูเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะไปเล่นกิจกรรมนะ New Age Dance Cover Challenge นะคะใน TikTok เนาะก็เข้าไปดูในช่องหลักนะคะของ Free Fire ได้นะคะ Free Fire TH Official เนาะแล้วก็วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคน อัดคลิปนะคะ เต้นประกอบกับแผ่นเสียงที่เขากำหนดเนาะแล้วก็ติด Hashtag นะคะ ใส่แคปชั่นนะคะ เต้นเข้าจังหวะมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ใส่ชื่อในเกมนะคะ แล้วก็ UID ติด Hashtag เนาะ New Age TH Dance นะคะ แล้วก็ #FreeFireTH นะคะ ถ้าเกิดเราทำถูกต้องตามกติกาเนาะเราก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ New Age Box แบบนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีหนึ่งกิจกรรมนะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปล็อกอินนะในวันที่ 1 มกราคมนะคะ ก็คือวันปีใหม่นั่นเอง เพื่อที่จะได้รับไอเทมเยอะแยะมากมายเลยนะ ที่เขาแจกฟรี รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงเยติด้วยนะ อย่าลืมนะทุกคนห้ามพลาดนะปะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้ไปดู ID ของจัดกันว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเกิดเราย้อนไปคลิปของเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือเรารีวิว ID ไปตอนล่าสุดเมื่อประมาณวันที่ 21 มกราเนาะประมาณเดือนมกราปีที่แล้วนะคะ part 1จะเป็นรีวิวตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็รีวิวปืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวรวบไปในคลิปเดียวเลยละกันนะคะอาจจะยาวหน่อยก็ช่วยดูให้จบกันหน่อยละกันเนาะจะได้รู้ว่าใน ID จ้ะเนี่ยมีอะไรบ้างเวลาเรามาทำกิจกรรมแต่งตัวตามสั่งหรือทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้เนาะว่าเฮ้ยเลือกชุดอะไรดีพี่จัดมีชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะคะโกเมื่อปีที่แล้วอ่ะจัดมีประมาณ
Okay.
1,211,444 โกและวันนี้มานะวันนี้วันที่ 31 ธันวาคมจัดมีอยู่ 2,007,433 โกจริงๆมันก็ใช้ไปบ้างแหละก็มีใช้ไปบ้างแต่คือมันใช้ไม่ค่อยเยอะเนาะที่โกขึ้นมาเป็นหลายแสนขนาดนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนก็เพราะว่าตู้ EVO ไงคะทุกครั้งเลยเวลาเราสุ่มตู้ EVO เนี่ยมันก็จะชอบได้โก800โก800แล้วก็โก800มาบ่อยมากจนผ่านมา1ปีก็ เป็นล้านเหมือนกันนะ ได้มาเป็นล้านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนละกันเนาะอันนี้จะใช้เป็น Free Fire Max เนาะเริ่มที่ตัวละครก่อนเลยละกันตัวละครเนี่ยจะก็มีครบทุกตัวเนาะตัวไหนที่มันมีการ up level หรือว่า awake เนี่ยเรา ก็ทำ quest นะคะไปเรียบร้อยนะคะนี่ก็
My friends call me Sun.
up ขั้นของมันไปเรียบร้อยปลุกพลังอะไรเรียบร้อยแล้วก็
A new dawn of civilization shall come out.
True control
จะมีแค่ตัวนี้ที่ยังไม่มีก็คือตัวละครที่จะมาใหม่ในปีหน้านั่นเองก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ส่วนเรื่องเสื้อผ้ามันไม่มีบอกเนาะว่าเรามีทั้งหมดกี่ชุดกี่ทรงผมอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆไปเลยละกันนะแบบรวดเร็วนะคะว่าทรงผมเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเอาจริงก็มีทุกเซตที่เข้ามานะมีทุกเซตที่เข้ามาเลยไม่ว่าจะเป็นตอนเซต
is controlling your environment.
Free Fire Max ที่แจกฟรีเนาะอันนั้นก็มีนะคะของผู้หญิง ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ดูคร่าวๆกันได้เนาะถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละเวลาแต่งตัวตามสั่งทีไรคือหาอะไรไม่ค่อยเจอตลอดเลยนะแล้วทรงผมที่จะชอบคือจะชอบใส่ทรงนี้เว้ยทรงนี้แล้วก็มันจะมีอีกทรงอันนี้เป็นทรงผมที่ได้จากตอนกิจกรรม Free Fire Max ทรงผมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แว่นตาในโซนแว่นตาเนี่ยที่ยอดฮิตที่เวลาแต่งตัวตามสั่งแล้วคนจะชอบเลือกเนี่ยก็จะมีหน้ากากอันนี้นะคะผ้าปิดปากอันนี้คือคนเลือกบ่อยมากเยอะมากเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นหนวดขาวอะหนวดขาวแว่นจะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะไม่รู้ว่าเลื่อนผ่านมาหรือยังแต่นี่เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะคะให้ดูแบบไวๆไปเลยเนาะเพราะว่าของใน ID คือมันเยอะมากกลัวว่าจะกินเวลาทุกคนไปเป็นชั่วโมงอะหนวดขาวนี้ก็ยังฮิตตลอดกาลนะเวลาแต่งตัวตามสั่งทีไรก็มีมาให้เลือกตลอดเลยนะคะต้องเอามาเปิดโหวตตลอดเลยในส่วนของลาย paint เนี่ยอันนี้เป็นลาย paint นะคะออโรราโอนิเนาะหลายลายเลยเหมือนกันแต่อันที่จะชอบสุดนะคะในปีนี้ที่เข้ามาเลยนะก็คือ อันนี้อ่ะจัดอะชอบสุดคืออันนี้กับอันนี้2อันนี้นะทุกคนนี่มันจะมีแบบจุดๆใต้ตาด้วย อันนี้ก็เป็นอันอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เท่นะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าตามันเป็นสีฟ้ามันดูแบบตาลอยๆเฉยๆแต่มันเท่เอฟเฟกต์มันเวอร์มากบอกเลย อันอื่นๆก็อันนี้จริงๆเรากดกล่องสุ่มไปก็เยอะแล้วนะคะลาย paint ก็จะมีเป็นประมาณนี้ก็เยอะอยู่นะทุกคน ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็มีแบบเข้ามาเยอะเหมือนกันในปีนี้น่าจะเก็บทุกชุดได้ ยกเว้นว่าชุดกิจกรรมฟรีนะคะ อาจจะพลาดไปเป็นบางชุดก็น่าจะรอเขาเอามาขายแหละไอ้พวกชุดกิจกรรมฟรีที่พลาดนี่เพราะว่ายุ่งนะคะ เข้ามาเก็บจำนวนเกมไม่ทันเอยเก็บ win ไม่ทันเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพลาดไปแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคิดว่าพวกของฟรีอะยังไงมันก็จะกลับมาแต่แค่กลับมาในรูปแบบของการเสียตังค์นั่นเอง <laughs> ก็อย่างว่าแหละทุกคนเราต้องใช้เวลาแลกอะจริงแล้วก็ต้องเล่นแลกตอนเขาแจกฟรีแต่ถ้าเกิดเราไม่เล่นเราก็ต้องซื้อเอาอะนะอย่างว่าแหละเสื้อผ้าก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะก็ดูๆเอาละกันเนาะเสื้อพวกเสื้อยืดพวกเนี้ยเซ็ตบอลอะมาใหม่เยอะมากเลยนะปีที่ผ่านมาสายที่ชอบใส่เสื้อยืดก็น่าจะแบบยิ้มแป้นอะคือแบบมีเสื้อยืดให้ใส่อีกหลายตัวเลยอะอันนี้ก็จะเป็นเซ็ตชุดเก่าๆนะคะอันนี้ไม่มีอันใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นมา ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเสื้อส่วนกางเกงยอดฮิตเลยนะสำหรับเวลาแต่งตัวตามสั่งนี่ก็คงไม่พ้นปีกนกแดงนะคะเห็นว่าปีกนกแดงเนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับมาขายในเดือนมกรานี้ด้วยนะทุกคนก็ใครอยากได้หรือตอนนั้นไม่ได้ก็รอเก็บเงินนะคะเอาไปซื้อได้นะคะบอกเลยว่าปีกนกแดงเนี่ยเป็นกางเกงที่น่าจะแพงที่สุดของจัดเลยถ้าเกิดย้อนไปดูคลิปตอนสุ่มกางเกงปีกนกแดงเนี่ยกว่ากางเกงปีกนกแดงจะออกอะจัดหมดไปมัน 5-6 พันเพชรปะหรือ 7,000 เพชรนะมีใครจำได้บ้างแต่อีกตัวหนึ่งที่จะชอบกางเกงยีนตัวนี้นะคะก็คือมันเป็นเซตที่กดสุ่มในตู้ Diamond Royal มันจะดูแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันใส่ได้กับทุกชุดดีแล้วก็กางเกงยอดฮิตอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกสายเลดไลท์แล้วก็ยากูซ่านะแต่จัดไม่แน่ใจว่าเทรนด์มันจะเปลี่ยนไหมเพราะว่ามันมีกางเกงตัวใหม่เข้ามาไอ้กางเกงสีแดงของผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวจัดให้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะตัวนี้ทุกคนมันจะทรงคล้ายๆกับกางเกงยากุซ่านะคะแต่เป็นสีแดงและเซตมันคือเซตนี้เสื้อก็น่ารักกางเกงก็น่ารักบอกเลยต่อมานะคะเป็นในเซตของรองเท้าเนาะรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่รองเท้าอะไรกันนะตีนหมีผู้หญิงเนี่ยฮอตฮิตมากเลยตีนหมีแต่จริงๆพี่ว่ารองเท้าของผู้หญิงอะ่ะมันมีให้เลือกเยอะมากนะสวยๆก็มีแต่แค่ว่าแบบมันอาจจะ mix and match ยากนิดนึงเนี่ยอย่างรองเท้าที่พี่ชอบใส่ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบคู่เนี้ยซึ่งมันอยู่ในเซตนี้นะคะเขาชื่อว่าเซต Demon เนาะ Pretty Demon เผื่อใครจะไปตามหรือว่าไปรอซื้อตามก็ได้นะคะแล้วแต่เลยเซตรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตั้งหลายคู่นะแต่ว่าเวลาแต่งตัวตามสั่งก็ไม่ค่อยจะเลือกกันนะก็ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อไหร่ก็ตีนหมีก็เข้าใจว่าตีนหมีมันน่ารักมุ้งมิ้งนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่ไม่ชอบนะแต่ว่ามันหวานเกินไปมันไม่ค่อยเข้าสไตล์กับพี่หนูดูหน้าพี่ค่ะพี่แต่งตัวหวานๆมันได้ปะวะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวอะใช่ไหมถ้าวันไหนพี่แต่งตัวน่ารักทุกคนน่าจะรู้สึกแปลกใจแต่ถ้าวันไหนแต่งตัวแปลกๆนี่ก็น่าจะ ตามสไตล์พี่จัดแหละแต่งแปลกแหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านรองเท้ามันก็มีหลายคู่นะคะที่สวยๆเนี่ยจริงๆรองเท้าผ้าใบคู่นี้ก็น่ารักนะมันเป็นของเซต Ice Runner เซตนี้นะรองเท้าส้นสูงรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรองเท้าอันนี้ก็น่ารักเห็นไหมมันมีรองเท้าหลายคู่มากเลยนะที่น่ารักแต่ว่าพวกแกไม่ค่อยหยิบเอามาใช้อาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่ค่อยเห็นใครใส่ก็ได้ก็ประมาณนี้นะคะทางฝั่งของรองเท้าแล้วก็อันนี้เป็นชุดคลุมชุดก๊อตจิปีนี้จัดได้เก็บครบทุกชุดแล้วในที่สุดก๊อตจิไก่ก็กลับมาจะก็เลยมีก๊อตจิครบทุกอันชุดคลุมก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเพิ่มเยอะเท่าไหร่นะปีนี้น่าจะมีแค่ชุดนี้ปะกิจกรรมฟรี มาดูชุดของผู้ชายกันบ้างปีนี้นี่น่าจะมีแค่เซตนี้เนาะที่แบบแพงแพงแพงจ้าดเซตตำนานเนี่ยมันมีมาแค่ของผู้ชายอยู่มันยังไม่มีของผู้หญิงมานะอันนี้ทรงผมของผู้ชายนะคะมีหมดเนาะพวกกล่องสิทธิ์ขั้นสูงที่ต้องไปกดเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะกล่องสิทธิ์ขั้นสูงอะที่กดอะอันนั้นจะก็มีครบทุกสีเลยนะของทุกซีซั่น คือเริ่มสะสมสวยไม่สวยก็คือสะสมไว้ก่อนแต่เหมือนรู้สึกว่าทรงผมผู้ชายมันมีน้อยนะคะตรงเนี้ยเลื่อนไปเลื่อนมาคือแบบแป๊บเดียวก็หมดแล้วดูดิ นิดเดียวเลยแต่ทรงผมผู้ชายที่ชอบสุดนี่จะชอบอันนี้นะหัวไก่ขี้โมโหมันน่ารักแล้วก็อันนี้จะเป็นโซนหน้ากากนะคะหน้ากากที่ฮอตฮิตคนชอบใส่นะน่าจะเป็น นี้ อันนี้กับอันนี้อันนี้นะอันนี้นี่คือเลือกบ่อยมากทั้งของชายของหญิงก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะดูกันไปแบบอย่างรวดเร็วเนาะ ดูช้าเดี๋ยวโอ้โหวันนี้ไม่น่าจะจบอ่ะจริงต่อไปเป็นลาย paint หน้านะคะของบูย่านี่คือบอกเลยว่ามีครบทุกสีเห็นไหมแดงตาแดงก่ำตาม่วงก่ำตาฟ้าปักตาเหลืองปักก็มีนะคะแล้วก็แบบอื่นๆก็มีนี่ที่เข้ามาใหม่ในปีนี้คือแบบเยอะมากลาย paint หน้า นี่มีอันนี้อีกโอ้โหอันนี้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยบอกเลย ของผู้ชายไม่ได้ชอบอันไหนเป็นพิเศษนะก็คือใส่ได้หมดต่อไปเป็นเสื้อค่ะเสื้อยอดฮิตตลอดกาลน่าจะกล้ามทอง เมื่อไหร่ก็กล้ามทองแต่จริงเสื้อผู้ชายอ่ะจะชอบใส่แนวแบบเสื้อยืดมากกว่านะก็ลองดูชุดผู้ชายคร่าวๆไปแต่ว่าปีนี้นะคะชุดที่จะรู้สึกว่าจัดดีใจที่สุดที่ได้มาเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งมันคือชุด ชุดไหนนะเดี๋ยวเลื่อนก่อนมันน่าอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคน ชุด ก็คือชุดนี้นะคะชุด Free Fire Max เนาะซึ่งชุดนี้เนี่ยมีเพียงแค่10คนในเซิร์ฟเท่านั้นนะคะก็แต่ไม่ค่อยได้ใส่นะแต่มีเก็บไว้คือก็รู้สึกชื่นใจ ต่อไปเป็นกางเกงนะกางเกงก็มีหลายตัวเลยส่วนใหญ่ที่จะฮิตชอบใส่กันก็พวกกางเกงพี่ตูนกางเกงอายุโอเคอะไรอย่างเงี้ยกางเกงไฮไลท์กางเกงนี่จะใส่ได้หมดแฮะแต่จะว่ากางเกงอันเนี้ยกางเกงแจกฟรีเซตเนี้ยสวยนะเซตคริสต์มาสที่เพิ่งแจกอะกางเกงผู้ชายมันน่ารักมากมันเป็นของฟรีที่ใส่ได้จริงๆมันดูดีเลย ถ้าพูดถึงกางเกงก็ชอบน่าจะชอบตัวนี้สุดละในปีนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรละตรงนี้ต่อไปเป็นรองเท้าจะชอบรองเท้าเซตของบูย่าที่สุดนะในปีนี้เพราะว่าทรงมันเป็นแบบรองเท้าทรงอย่างเงี้ยมันพอดีเท้าแล้วมันไม่ได้ดูใหญ่โคร่งแล้วมันประเด็นคือมันเปลี่ยนสีได้ตามสีชุดเลยแต่ว่าที่ฮิตฮิตที่เขาชอบใส่กันก็น่าจะเป็นตีนเปล่าเนาะของผู้ชายตีนเปล่าหรือไม่ก็เซตพวกรองเท้าแตะแต่ว่ารองเท้าแตะก็จะมีหลายสีนะคะก็แล้วแต่แต่ละคนจะใส่เนาะก็ให้ดูกันไปแบบยาวๆนะคะรองเท้าจริงๆมีสวยๆก็หลายคู่อยู่นะแต่ว่าพวกแกแค่แบบไม่ชอบใส่เฉยๆอันนี้ก็น่ารักนะเซตเนี่ยเห็นไหม รองเท้ามันน่ารักนะเว้ยมันแค่แบบมันไม่ค่อยมีคนเอาออกมาใส่เฉยๆจะไปใส่เป็นยอดฮิตสายไฮไลท์ก็จะแต่งตัวแนวๆคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วชุดคลุมก็น่าจะมีเหมือนๆกันน่ามีชุด Attack on Titan ที่ดูโป๊มาก <laughs> ดูใส่แล้วมันโป๊นะคะรบกวนเซ็นเซอร์ด้วยอ่ะเนี่ยดูดิชุดวันพันชุดหมีชุดอะไร อันนี้เป็นชุด Headhunter นะคะ หมดไปละสำหรับชุดต่อไปเป็นคู่หูเก็บครบทุกตัวนะคะทุกตัวทุก skin นะบอกเลยแจกฟรีเสียตังค์เติมเพชรแล้วได้แถมฟรีก็คือเก็บหมดทุกอันจริงๆ skin ที่มาจากพวกเวลาเราซื้อของแล้วแถมโค้ดหรือว่าเติมแพ็กเกจแล้วได้กล่องมาสุ่มอะไรเงี้ยก็เก็บหมดของฟรีเก็บหมดทุก skin นะ นี่ดู ไว้ อันนี้นะคะแล้วก็นี้ตัวเยติทุกคนเพิ่งรีวิวไปในไลฟ์นะอันนี้เข้ามากดรับวันที่1นะทุกคน skin มันยังไม่มีมาเพิ่มเนาะนี่เป็น skin ตอนที่มันอัพเลเวลเต็มนะคะเลเวล6เลเวล6เลเวล7นี่แหละที่ได้มาต่อไปเป็นเซตคอลเลกชันท่าทางท่าที่ชอบใช้ที่สุดก็คือท่าปักธงเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในช่องพี่ปักธงหน่อย บ่อยมากแต่อีกท่าหนึ่งที่ชอบคือชอบท่านี้ท่านี้เท่ท่านี้ก็เท่ชอบนะแต่ปีนี้เหมือนท่าสายร้องเพลงแบบเนี้ย มีออกมาเยอะมากเห็นไหมท่านี้ก็เต้นเห็นปะ อันนี้ก็เต้นเห็นไหม เห็นไหมท่าสายเต้นอ่ะออกมาเยอะมากในปีนี้นะคะแล้วก็มีท่าแบบท่าครอบบ้าท่าบูย่าก็มีครบหมดเนาะท่าที่แบบกดทีมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับปีนี้เก็บครบทุกอันแหลงทองสีแดงสีม่วงสีฟ้าสีเขียวมีหมดแล้วแอนิเมชันของปีนี้นี่อันนี้เป็น Sky Rage ตอนที่ชุดบูย่าชุดระดับตำนานอันนี้เป็นเกวียนนะคะเขาเรียกว่าเกวียนปะวะเกวียนตอนซานต้า Goody Time นะคะรถสปอร์ตแล้วก็นี่รถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์นี่จัดไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วมันมีมาหรือยังจัดลืมอ่ะรู้สึกว่า1ปีผ่านไปไวมากสกายวิงนะคะ skin ก็จะมีเป็นประมาณนี้กระเป๋าที่ชอบใช้ที่สุดคือกระเป๋าหมูกระเป๋าอื่นมีไหมมีแต่ไม่ค่อยชอบใช้รู้สึกว่ากระเป๋าหมูดูน่ารักตะมุตะมิแต่เห็นคนใช้กระเป๋าหมูกับกระเป๋ากระต่ายสีชมพูเยอะเหมือนกันนะและอีกกระเป๋าหนึ่งยอดฮิตก็คือกระเป๋า Black Dragon อันนี้พวกนักแข่งใส่กันเยอะนะคะลองดูในแข่ง Pro League เถอะ ใส่กันเยอะมากนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มันก็เท่ดี ส่วนกล่องดวงใจเนี่ยใช้ตามคอลเลกชันช่วงนั้นๆละกัน ถ้าสมมติว่ามันมีอันนี้เข้ามาก็ใช้อันนี้มันมีอันใหม่เข้ามาก็เปลี่ยนอันใหม่เรื่อยๆ ไม่ได้มีอันไหนที่ถูกใจหรือชอบเป็นพิเศษนะ ส่วนยานพาหนะนะคะเติร์ดเติร์ดเติร์ดปีนี้นี่
Okay.
skin รถสปอร์ตอะมาเยอะ คันนี้เพิ่งมาเป็นของแมคลาเรนเนาะแมคลาเรนก็มีหลายคันเหมือนกัน อันนี้ก็เข้ามาเนาะแต่ว่าไม่ได้บวก stat นะสำหรับคันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ patch นี้เนี่ยค่อนข้างฮิตนะคะ ใช้มิชาขับรถมอเตอร์ไซค์ก็จะเห็นคนขับมอเตอร์ไซค์คอบบ้ากันก็เยอะเหมือนกันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์คอบบ้าพวกมอเตอร์ไซค์ที่มันได้มาจากกล่องสิทธิ์ขั้นสูงอะไรเงี้ยก็เยอะ รถบิ๊กฟุตอันนี้นี่คือถ้าใครดู TikTok ก็จะเห็นเนาะที่เป็นคลิปอะไรนะเธอมาได้ทันเวลาพอดีที่เล่นไก่นนท์ อันนี้เป็น skin แจกฟรีนะเว้ย เท่ขนาดนี้นี่คือแจกฟรีนะ Airboard อันนี้เป็น Airboard สิทธิ์ขั้นสูงของเดือนมกรานะคะนี่พี่ pre-order มาเนาะแล้วก็ได้มาใครยังไม่ได้ pre-order รีบ pre-order นะคะ ภายในวันนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่1เนี่ย pre-order ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากได้ก็คือต้องซื้อ 1,000 เลยนะสำหรับของที่แบบได้จากการ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะคะ อันนี้ Airboard ทั่วไปเนาะทุกคนก็ไม่มีอะไร พี่ว่าอันนี้น่าจะชอบอันนี้สุด ร่มชูชีพใช้แล้วแต่อารมณ์ อยากได้ skin ร่มชูชีพที่แบบว่าพิเศษหน่อยอย่างนี้แล้วกันเป็นแบบเอฟเฟกต์เวอร์ๆหน่อยเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ร่มชูชีพใช่ไหมทุกคนมันมีแค่เนี้ยมันมีแค่สีอะถ้าสมมุติว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบไฟรอบๆ หรือว่าวุ้งวิงหิมะตกรอบๆ มันอาจจะเท่ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปเป็นเซต skin เอามาดูปืนอัปเกรดกันก่อน มีครบทุกกระบอกนะ มีเก็บไว้ใน ID ของเราให้ครบทุกอันนะคะ และปีนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยน่าจะเป็น UMP Booyah Day อันนี้เนาะพี่ก็อัพจนเลเวล 7 แล้วนะคะ ไปดูคลิปได้ ส่วนอันนี้เป็นคลังอาวุธนะคะ มาดู skin ที่พี่ใช้ณตอนนี้กันเลยดีกว่าเนาะ skin M4 เนี่ยพี่ใช้เป็น damage 1อัตราการยิง 2 ลดความเร็วนะใน patch นี้ skin ปืนเนี่ยเรามีทั้งหมด 602 กระบอกนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าถาวรหมดทุกอันหรือเปล่า แต่น่าจะไม่หมดทุกอันนะ AK ก็ใช้เป็น AK มังกรนะคะ อันนี้ M14 ใช้เป็นกระบอกนี้SCAR ใช้เป็น SCAR เมกาโลดอน ต่อไปกอซ่า skin ที่มาในปีนี้นะคะ เป็น skin นี้เลย Golden Roar FAMAS พี่ใช้เป็น FAMAS damage 2บวกแม่นยำ1แต่ลดความเร็ว reload นะคะ FAMAS กระบอกนี้ skin ปืนอ่ะเหมือนจะไม่ได้มีครบทุกอันนะ แต่ว่า XM8 พี่ไม่ได้ใช้ XM8 Evo นะคะ พี่ใช้เป็นตัวนี้แทนที่มันบวกอัตราการยิง 2 บวกแม่นยำ AN AN พี่ชอบใช้ skin นี้สุด จริงๆ มันมี AN ที่มาจากตู้ Evo อยู่นะ AUG ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Parafal Kingfisher อ่ะโซน Marksman Rifle พี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ ดูชื่อ skin กันเอาละกันเนาะทุกคนไปแบบเร็วๆ SVD นะคะ ใช้เป็นบวกอัตราแม็กแทนนะคะ อันนี้เป็น Woodpecker นะคะ อัตราการยิง 1 ระยะนะ AC80 นี่ AC80 อันนี้เจาะเกราะ magazine ถ้าใครใช้เป็นพี่ว่าอันนี้ดีมากเจาะเกราะมันแบบเวลาเรายิงมันจะแรงมาก M249 สุดท้ายแล้วใช้อัตราการยิง 2 อยู่ดีเพราะมัน100นัดเน้นยิงไวเน้นเจาะไว อันนี้ M60 นะคะพี่ใช้เป็นอัตราการยิง 2 บวกแม่นยำเนาะอันนี้ปืนคอร์ดนะคะอ่ะก็เป็นประมาณนี้ ต่อไปเป็นโซน SMG SMG นี่ skin Booyah พี่ไม่ได้ใช้ เน้นลั่นไวไว้ก่อน MP5 MP5 พี่ชอบ skin อันใหม่ล่าสุดที่มามาก ก็คือมันบวกอัตราการยิง 2 แล้วมันบวกเจาะเกราะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ใช้เป็นตัวนี้อัตราการยิง2บวกแม่นยำแต่อันนี้มันยิง2เจาะเกราะลด magazine เหมือนกันมันเพิ่มเจาะเกราะเว้ยคือมันจะแรงมากเลย VSS ก็ใช้อันนี้ใช้มาหลายปีแล้วก็ยังใช้อันเดิม MP40 ใช้เป็นคอบราค่ะ เพราะว่ามันรูดหัวง่ายแล้วมันยิงแบบระยะใกล้ระยะประชิดไง ต่อไปเป็น P90 ใช้เป็น The Punisher หรือเปล่า The Punisher นะคะ ตัวนี้เป็นอัตราการยิง2 damage 1เนาะ แต่ว่าเอาจริง P90 ก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ส่วนใหญ่ใช้ก็ใช้แค่เมืองแรกที่เราลงสมมติว่าลงทับอะไรเงี้ย อันนี้ทอมสัน ทอมสันจริงๆเนี่ยพี่จะชอบที่มันเคยมาในกล่องดีแท็กแต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ถาวร ตอนนี้ก็รออยู่เหมือนกันตัวนั้นน่ะมันจะบวกเจาะเกราะมันยังไม่มารอก่อน อันนี้เป็นเวกเตอร์นะคะเวกเตอร์ก็มีเข้ามา ประมาณนี้ แม็ก10 skin ยังไม่มีนะ รอไปก่อนนะทุกคน ส่วนปืนลูกซองเก่าหรือว่า 1014 เนี่ย จริงๆ พี่อยากใช้นี้มากกว่าแต่มัน reload ช้าเกินไปช้าแบบช้ามากช้าจนรับไม่ได้พี่ก็เลยกลับมาใช้ตัวนี้แทน ส่วน Splash เนี่ย skin อะไรก็ได้เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ซองควงนะคะ เล่นไม่เก่งอยู่แล้วค่ะลูกซองก็เลยไม่รู้จะใช้อันไหนเน้นเอาอันที่มันแบบเอฟเฟกต์เยอะๆไว้ก่อน ส่วน skin แม็ก7เนี่ยพี่จะชอบใช้ skin นี้เป็น Lethal นะคะ Fin Shoot ใช่ไหม ส่วน AWM นะคะ ชอบใช้ตัวนี้ค่ะเจาะเกราะ 2 อัตราการยิง 1 นะคะ ยิงตัวบอกเลยค่ะว่านัดเดียวแทบล้ม อันนี้ค่ะพี่เน้นเป็นเจาะเกราะ 2 นะคะ บางคนก็ใช้เป็นแบบ reload ต่อไปเป็น Barrett นะคะ หรือ M82B ตอนนี้จะใช้ตัวนี้อยู่ ส่วนอันนี้เป็น skin ปืนพกนะคะ มีไม่เยอะค่ะ ปืนพกน่าจะเอาไว้เล่นใน 4v4 เป็นหลักมากกว่าเนาะ ให้ดูคร่าวๆ600 กว่า skin นะทุกคนคิดดูอูซี่พี่ใช้ตัวนี้นะ บวกแม่นยำแล้วก็ damage อ่ะต่อไปเป็น skin กระทะนะคะ กระทะก็มีเป็นประมาณนี้กระทะใช้แล้วแต่อารมณ์ฮะส่วนใหญ่แต่งตัวตามสั่งก็จะช่วยเลือกให้พี่นะ อันนี้เป็น skin machete นะคะ อันนี้เป็น skin ไม้เบสบอลนะ น่าจะอันนี้แหละที่ปีนี้ชอบที่สุดก็อันนี้แหละ skin คาตานะปีนี้บอกเลยว่า skin คาตานะเข้ามาเยอะมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาในอนาคตอีกนี่พวก skin พวกนี้คือแบบมาเยอะมากก็แบบเก็บทุก skin จริงๆอะ่ะ อันนี้เป็นเคียวนะคะ เคียวสโนเคียวโมโค อันนี้เคียวบูย่าปะวะ มาตอนบูย่าเนาะ น่าจะ skin มีดบินก็มีแต่อีแตะเนาะ ยังไม่มีอะไรมาเพิ่ม หมัด ปีนี้หมัดที่มาเพิ่มนะก็คือหมัดอันนี้เนาะ หมัดโบนนะคะ จากบูย่า หมัดตอนคริสต์มาสอันนี้เนาะโอ้อันนี้หมัดอันนี้ก็มาใหม่ในปีนี้3หมัด อันอื่นๆจะไม่แน่ใจว่ามาตอนไหนไม่ค่อยแม่นจำไม่ค่อยได้ skin ระเบิดระเบิดนี่จะอาจจะเก็บไม่ครบนะ ก็น่าจะรอเขาเอากลับมาขายแหละ skin smoke พี่ก็อยากให้มี skin smoke เหมือนกันนะ แบบ smoke หลายๆสีอะไรอย่างเงี้ย smoke สีรุ้งหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ skin ice wall ปีนี้เข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันนะคะ skin สวยๆแบบเวอร์ๆก็แบบเยอะอาทิเช่นอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เอยอันนี้เอยอย่างเงี้ยคือแบบเวอร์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 แบบเนี้ยบางอันเขาก็แจกฟรีนะไม่ได้ว่าแบบซื้อทุกอันนะบางอันแจกฟรีก็เท่นะบางอันเขาก็แถมให้คนที่แบบว่าเติมเงินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ไป ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ skin ปืนอ่ะดูโปรไฟล์พี่อีกนิดนึงละกันก่อนไป อันนี้คือขั้นนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่ากี่ขั้น 2 4 6 8 10 11 11 เดือน ยศอ่ะดูยศฉายาพี่ก่อน ฉายาพี่ก็มีเท่านี้นะคะ community ก็มีเท่านี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ ID พี่ในปีนี้ แล้วก็หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ตอนนี้พี่ย้ายไป stream ใน Nimo TV แล้วนะ เข้าไปกดติดตามแล้วก็ตามเข้ามาดูได้นะคะ บ่ายโมงเป็นต้นไปเนาะ ช่วงเย็นก็จะเป็นห้องซ้อมนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นด้วยกันก็ช่วงบ่ายๆถึงประมาณ5โมงเย็น6โมงเย็นนะคะ เข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะ เดี๋ยววันนี้พี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดช่องของเราเนี่ยจะมีทำคลิปหรือกิจกรรมอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกล่วงหน้านะคะ มาทำกิจกรรมช่วยกันเยอะๆนะ เรายังขาดรีวิวบ้านอีกนะ2 ล้าน sub เปิดบ้านนะคะ สัญญากันแล้วนะคะอ่ะส่งท้ายกันก่อนนะ จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็ในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้มันเป็นประสบการณ์นะคะ อย่าทิ้งมันไปเลยมันเป็นประสบการณ์เนาะเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยเดินต่อไปได้ด้วยดีนะคะ ปีหน้าก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดนะ ขอให้ผลการเรียนดีตั้งใจเรียนมากๆ แล้วก็ที่สำคัญรักพี่เยอะๆนะคะ พี่รักทุกคนนะรู้เปล่าถึงจะไม่ค่อยชอบพูดก็เถอะเพราะเวลาพูดมันรู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้ <laughs> มันเขินๆมันแบบต้องบอกรักคนมันก็ต้องเขินๆอยู่แล้วใช่ปะเออนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีก่อนๆหน้านี้คือ ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะ ขอบคุณที่กดติดตามไม่ว่าจะเป็น Fanpage YouTube Nimo TikTok IG นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆ ก็ช่องทางไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วอยากจะเข้าไปกดติดตามก็ไปติดตามได้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย